ช่วงประสบการณ์ขนตูดลุกเอาละครับช่วงประสบการณ์ขนตูดลุกในวันนี้เนี่ยนะฮะคุณกฤษไม่ว่างนะครับก็เลยส่งผมมาแทนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจับตาจับตูดฟังการสัมภาษณ์นี้ให้ดีๆนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับอย่างนั้นเลยครับจับตูดนี่น่ารักมากนะครับเป็นประสบการณ์การขี้แตกของพี่หนุ่มเขานะครับเชิญรับฟังครับ
คือ
คืออะไรอะ โอ้ไม่ฟังแม่งแล้วปิดรายการแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรไม่ยอมเล่าอ่ะ
อยากซ่าเหรอ
อยากซ่าไหมล่ะครับเจอกับกระต่าย part ที่แล้วไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรหรือว่ากลัว
อ้าว สวยดิ
สวยแน่ๆนี่ไม่กลัวใช่ไหมเนี่ย
กลัวดิ
ก็กลัวนี่หว่า
กลัวด้วยกลัวด้วย
กลัวด้วย
แต่กลัวเสียหน้ากลัวนะ
อ้าว
ไปเลยได้ที่ด้วยไป
ได้สรุปอยากเจออยากดูกระต่ายใช่ไหม
ไม่ดูแล้วคุณมันป๊อตไงป๊อตอะไรถ้าป๊อตก็คงไม่กล้าเดินไง
โอเคไม่ดูก็ไม่ดูมาเล่าเรื่องต่อเลยครับ
คือ มันแวบเดียวจริงๆนะฮะต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้
ใช่ครับเวลาคนจะปวดขี้นี่มันไม่มีลางบอกเหตุกันหรอกครับ
เพราะว่ารู้สึกตัวอีกทีคือแตกแล้ว
คือขี้นี่แตกคากางเกง
คือเรารู้สึกตัวตอนที่มันปั้ง
ปั้งเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนี้เสียงขี้หรือเสียงบั้งไฟพญานาคเนี่ยครับคือแบบปั้งแล้วระเบิดโพะขี้กระเซ็น
เป็นปั้งเป็นปั้งแรกเลยฮะ ปั้งแรกเนี่ย
ตื่นด้วยนี่หมายความว่าขี้ระเบิดขณะหลับอะเนี่ยโอ้โหโคตรเทพ
ตื่นปั้ง
ตื่นปั้งแล้วทำไงฮะห้ามขี้ทันไหมครับหรือว่าขี้เป็นไง
อัดเข้าไปตึ้งจึ้งจึ้งจึ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับไออัดจึ้งจึ้งจึ้งเนี่ยคืออะไรขี้ครับ
อัดเข้าไปตึ้งจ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 ึ้ง
อัดจึ้งจึ้งจึ้ง
จึ้ง จึ้ง จึ้ง
นี่แน่ใจนะว่าขี้อ่ะ
จนไปหยุดที่เสาไฟฟ้า
โอ้โหลามไปถึงเสาไฟฟ้าแล้วพี่หนุ่มทำไงขี้กองนั้นนะครับ
เราเลหลังเลยครับ
แล้วมันจะมีคนซื้อครับแล้วจะขายยังไงครับ
จะขายให้ขายเป็นซากไปเลยครับ
คือต่อจากนี้ยังไงปวดขี้ก็ไม่อั้นแล้วปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ
อ๋อมีสัก 2-3 กิโลไหมครับดูทรงเลยพี่ป๋องอยากได้
อีกมีไหมหนุ่ม
อย่างนั้นเลยครับจับตูดนี่น่ารักมาก
จึ้ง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 
จะมาจงมาจึ้งอะไรไปจึ้งกับกระต่ายไหมครับ
เฮ้ย
ท่าทางคุณหนุ่มคงจะกลัวจริงๆนั่นแหละครับดูทำหน้าเขาสิ <laughs> เอ็งจี้ว่ะ
เขารู้ว่าหนุ่มกลัวไง
ไหนๆก็มาแล้วไปดูกระต่ายหน่อยไป
ไม่ดูแล้วกลับบ้าน
กลับนี่จะกลับบ้านเลยเหรอ
โอ้มาขนาดนี้แล้ว
ไปดูหน่อยเฮ้ย
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
คุณป๊อตไง
จึงป๊อตจึงป๊อตจึงป๊อตจึงจึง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 จึงป๊อตป๊อตจึงจึงจึงป๊อตจึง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 
พอเลยครับ
จึงจึงป๊อตจึงจึงจึงป๊อตป๊อต
มึงจะป๊อตจะจึ้งเลยนักหนาวะ